สวัสดีครับคันกีครับ วันนี้เราจะไปงาน Pride Parade กันครับ โชกีตอนนี้คันกีก็อยู่ที่อ่ามหาลัยจุฬาลงกรณ์กำลังมุ่งหน้าไปสนามกีฬาครับ เพราะว่าจะไปงาน Parade Pride สองพันสิบสี่ Bangkok โอเคครับ ตอนนี้ก็บ่ายสองกว่าๆเลยกำหนดงานมาแล้ว ห้า นาทีครับ คันกีต้องรีบไปแล้วครับ
Oh my god, all about your said, oh baby, let me die. All about your said, oh baby, hey. All about your said, oh baby, let me die. All about your said, oh baby, hey.
โชกีตอนนี้คันกีก็อยู่บนสกายวอล์กเลยนะทุกคน จะเห็นว่าคนเริ่มมากันเต็มแล้ว แต่ว่าพาเหรดยังไม่เริ่ม ก็เลยสงสัยว่าคันกีรีบทำไมวะ ตอนนี้คันกีอยู่ที่สนามกีฬา ตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นเดินขบวนพาเหรดนะครับ ด้านหลังกันกี
All about your said, oh baby, let me die. All about your oh my god.
คนเยอะมากเลยทุกคนคันกีคิดว่าคันกีคงไม่น่าเข้าไปได้ เดี๋ยวยืนรออยู่ตรงนี้นะตอนนี้ทำได้แค่ไล่ตามเข้าไปเรื่อยๆครับโอ้ได้ใกล้ได้เข้าแล้วตรงนี้จะเป็นที่ตั้งขบวนของพาเหรดสีเขียวนะทุกคน และตรงนู้นมีคอนเสิร์ตด้วย
Oh my god, oh my god, your said, oh baby, let me die. Oh my god, your said, oh baby, hey. Oh my god. Hey, man.
ทุกคนตอนนี้นายกมาอยู่ด้านล่างทันทีตรงนี้ แต่ตรงนี้ก็นายกเหมือนกันนะนี่ทุกคนนายกอยู่นี่เห็นไหมตัวสูงสูงเห็นนายกไหมตัวสูงสูงอยู่นั่นนะโอ้ he waving at me.
จริงๆตรงนี้ก็สงบดีนะ <laughs> ไม่ร้อนด้วย โอ้ยจะเป็นลมทุกคน เมื่อไหร่จะเดินขบวนพาเหรดก็ไม่รู้นะ
ต่อไปขอเรียนเชิญคุณอิทธิพลหนอง
ย้อนหลังทันทีเป็นคอนเสิร์ตนะ โชกี้ตอนนี้เขาเริ่มปล่อยขบวนแรกแล้วนะทุกคน เป็นขบวนสีแดงที่พูดถึงเรื่องสมรสเท่าเทียม
Oh my god, all about your said, oh baby, let me die. All about your said, oh baby, hey. All about your said, oh baby, let me die. All about your said, oh baby, hey. All about your said, oh baby, let me die. All about your oh my god.
เหมือนงานแห่ผ้าแดงที่พระสมุทรเจดีย์เลย เอ๊ะเขาทำอะไรกันนะแม่กุหลาบแม่กุหลาบมาแม่กุหลาบมา
Oh my god, all about your said, oh baby, let me die. All about your said, oh baby, hey.
Oh my god. Hey,
โชกี้ตอนนี้ขั้นกี่อยู่ตรงกลางแยกปทุมวันเลยนะ ไม่รู้ว่าขบวนสีแดงจะหยุดตรงไหนบ้าง เพราะว่าขบวนยาวมากทุกคน แล้วก็ใช้เวลานานมากครับ คนมากันเยอะมากเลยทุกคน นึกว่ามีม็อบนะ ที่จริงไม่ใช่ม็อบนะ ทุกคนดู เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันครับ ตอนนี้ไม่รู้แล้วว่าขบวนไหลเป็นอะไรทุกคน ขั้นกี่ไม่อยากรอแล้วขั้นกี่เลยขอเดินไปที่สุดขบวนที่เซ็นทรัลเวิลด์แทนครับ หน้าวัดปทุมก็มีวางดอกไม้ดอกเต็มเหมือนกันนะทุกคน
จุดนี้มีวางดอกกุหลาบรำลึกนะคะ เรียนเชิญได้ค่ะ
คนเสื้อแดงครับ ลงมาวางกันหน่อยไหมครับ ลงมาวางหน่อยไหมคนเสื้อแดง ลงมาวางหน่อยไหม รำลึกคนเสื้อแดงหน่อยไหมครับ
ขั้นกี่ช่วยวางดอกหนึ่งครับ <laughs> ให้ดูว่ายังไม่ลืม <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปชื่อกันต่อครับ โชกี้ตอนนี้ก็เดินมาเกือบจะถึงเซ็นทรัลเวิลด์แล้วครับ เล เลขหนึ่งแยกครับ ไม่รอแล้วขบวนสีอื่นๆขบวนสีแดง คนเดียวฝ่าไปชั่วโมงกว่าแล้วครับ ขบวนกำลังจะเลี้ยวมาตรงนี้ ตอนนี้เราอยู่ในเซ็นทรัลเวิลด์แล้วทุกคน ขบวนจะมาหยุดตรงนี้ แล้วตรงนี้จะมี festival ด้วย แล้วก็มีคอนเสิร์ตด้วย ไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนก่อนดีเพราะว่างานใหญ่มากทุกคน อันนุ่นใครนะ อุ้ยคนขายาวพี่เปรต ทุกคนตรงนู้นมีควายเบบีด้วย ควายเบบีของพบหมาน แล้วของมัน โอ้ด้านในก็ ด้านในก็ขายของธรรมดาทั่วไปนะ ใครเปิดเพลงมาวันนี้ อันนี้เพลงช่องเราหรือเปล่านะ
Oh my god, all about your set, oh baby, let me die. All about your set, oh baby, hey. All about your set, oh baby, let me die. All about your set, oh baby, hey. All about your set, oh baby, let me die. All about your oh my god.
โกกี้ พี่นัทโกกี้มา
Oh my god, all about your set, oh baby, let me die. All about your set, oh baby, hey. Oh my god. Hey, man.
โชกี้ทุกคนเมื่อกี้อันนี้เป็นขบวนแห่น้องหมานะ ใครอ่ะ ใครนะทุกคนนึกชื่อไม่ออก
Baby,
พื้นที่ปลอดภัย เมื่อกี้โยชิมาทำไม โยชิมาทำไมกับจูดี้มาทำไม หมดแล้ว หมดแล้วทุกคน รู้สึกว่าเป็นอิสระสักที ลาแล้วงาน Pride สองพันยี่สิบสี่ เจอกันใหม่ สองพันยี่สิบห้า ครับ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับ กับทริป Bangkok Pride สองพันยี่สิบสี่ ของคันกี่ในวันนี้ครับ คันกี่เหนื่อยมากเลยครับ เดินลายขบวนเลย สองกิโล หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ สังคมจะดีเยี่ยมถ้าความเท่าเทียมเป็นความจริง โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้ไปเที่ยวกันใหม่กับคันกี่ในครั้งต่อไปนะครับ วันนี้บ๊ายบายครับ Happy Pride ครับ
Oh my God, oh your said, oh baby, let me oh your said, oh baby.